สวัสดีครับป้อแม่ปี้น้อง ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการแปลเมืองหื้อเป๋นไทยนะครับ วันนี้เราจะมาแข่งกัน ถ้าใครตอบผิดโดนทำโทษครับ
เดี๋ยว ถ้ากูเสียเปรียบอะกะ
แล้วมึงไม่คิดว่ากูจะเสียเปรียบมั้งไงมึงคิดว่ากูจะฟังเมืองรู้เรื่องหมดเหรอ
ถือว่าคนเกิงตังนะครับ คิงฮู้กำเมือง มันฮู้กำไทยนะครับ
เออ
คำถามแรกที่จะถามนะครับ ไม้ซาวแปลเป็นไทยว่าอย่างครับ
ไม้สอย ใช่แล้ว
ถูกต้องครับผม
มาคำถามที่สองมา
คำถามที่สองนะครับ ปักควิดปักขวางครับ
หกล้ม
แปลว่าอย่าง
เดี๋ยวเงินขอแป๊บนึงเนี่ย
เฮ้ยอย่า ชิงบ่ต้อง
บางเตื้อผมก็ลืมครับ
เออบ่ต้องลืมครับ
สถานการณ์มันบีบบังคับครับ เอาอีก เอาเปลี่ยนคนถามพ่อ
ต่อไปเอาอะไร ถามอะไร
กำเมืองมา
จิกองกอ
เดี๋ยว อะไรนะ
จิกองกอ
จิกองกอพ่อมึงดิ
เอาพ่อมึงอ่ะ
เออ
พ่อกูเขาสอนอี
เออ
จิกองโกบะลองกองเกง
เออ
ตองเต็งตองกง
ชิงหว่าหูเรื่องเออเนี่ย
มา
แป๊กเซล
เบี้ยวโคตรไปโคตรมา
มากูถามมั่ง
เอาไทยไปเป็นเมืองเหรอ โอเคอ่ะ ขึ้นมาเนาะคนเกิงตัง
พร้อมยัง
พร้อม
มะเขือ
มะเขือ
มาหันยังบัดตันได้อู้อย่าสักอย่างนะ
มันไม่ตอบอ่ะ
ตอบช้ากว่ากูไง
ใช่
กูรอดไง
มึงพร้อมเปล่า
พร้อม
สับปะรด
บักนัด
มาละ
บักนัด
มาละเออ
พอไหมพอเปลี่ยนมา
พร้อมทอดอะไรเงี้ยมึงอ่ะ
พวกมึงเนี่ยกลับไปพร้อมทอดอ่ะมาเปลี่ยนของ
ทีมงานขออุปกรณ์นะครับและนี่ยางยืดนี่เนาะอาจจะให้เขาสองคนนะเลือกทำโทษดีดตรงไหน
ตะปากเลยเนี่ยบนเนี่ยป้าไปเลย
ควายมึงก็ดีดหน้าผากเอาดิ
อันก้ามันเอาปาก
เออเอาไหม
เออหน้าผากหน้าผากก่อนหน้าผากคุดตื้นนี่
นึกว่า
เรื่องโง่โง่นี่ฉลาดนัก
คำถามต่อไปนี้คำเมืองแปลเป็นไทยคำว่าปัดวง
ชักว่าว
มันง่ายไปมันง่ายไปฮะเดี๋ยว
เฮ้ยมาง่ายมาง่าย
เล่นมาได้เนาะเหมือนเขาลองอีกไปได้กะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุ้งมีสะดุ้ง
สะดุ้งไหม
เออ
หยิบมา
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยนี่เบาเว้ยนี่เอานักดิคิงโดนฮะนี่ทีไข่ทีมันเปิดก่อนไขว่าได้เปรียบคิงจะหูนรกมีจริงยิงหูก่อนนรกคนเมืองเนี่ยนี่ไปสิงกระบาลคิงเดียว
เออ
เอ้า
มัน
มึงอะไป
ห้ามไม่ได้โคดเนอะห้ามไม่ได้โคดเลยมองนี่ถึงคิวคิงละคิงละเดี๋ยวกูเจอฮะ
เมืองกำเมืองเป็นไทย ล่ำจ่อ
เปียกโชกไปทั้งตัวไอ้เหี้ยนี่ตอบไปได้แน่นอนมาเดี๋ยวหน้าผากคิงมาเดี๋ยวหน้าผากคิงมา
เฉยๆ
ห้ามไม่ได้แกล้งคิง
เออเฉย
ห้ามไม่ได้แกล้งคิงเลย คิงตอบไปได้คนเดียว
เออ
ไม่ก่อน
โอ้ยชิบหายแตกแล้วมั้ง
อ่ะไปมันถามไป
ไปครับ ถามมา ถามมาถามมาถามมาฮะก็เบื่อที่จะรอฟัง มันพูดไปพูดไปปีไปพูดไปปี
เออพูดกันถามมา
ใจเย็นนะ
โอ้โหนะไปปีเข้าตอนก็ไม่ได้กิน
มะเฟือง
ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้มะเฟือง เออ มะเฟืองถ้าตอบได้เนี่ยถ้าตอบเนี่ยไอ้นี่มันหมื่นเนอะ มะเฟืองกับบะเฟืองนะกะ นี่ มาตาฮะ
เน้นเพื่อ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 นเดี๋ยวหาแยกทิ้งก้อยเนอะเพื่อน
นี่เพื่อนเอ้ยเพื่อน
ก้อยๆเนอะ
เพื่อนเอ้
ก้อยๆเพื่อน เพื่อน หาแยกทิ้งก้อยนะ
สำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเราก็จะนำเสนอกับเพียงแค่นี้นะครับ
เฮ้ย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 
ไม่ได้
บาโบ
ครั้งต่อไปนะครับผม
ไม่เจอนั่งมัน
คลิปต่อไปฮะบัตรเล่นแล้ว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 
เอาละ เจอหน้านะ เอาวันจะไปเลย